ผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Elephant W นะครับ กับรายการ Deklaaon Channel เช่นเคยครับ เดี๋ยวจะมาเล่นเกม The Sims 1 นะครับ ภาคเอ่อ Eight in one นะครับ ก็จะมีภาคเวทมนต์ ภาค เลี้ยงสัตว์ พวกเกาะอะไรพวกนี้นะครับ หลายอย่างหลายอย่าง อ่ะก็ผมได้เล่นไว้สักพักแล้วแหละ ผม ก็อยากจะเล่นแบบตั้งตัวไปก่อน เพราะว่าแรกๆนี่เล่นคงจะแบบนั่งดูเบื่อ ไม่มีอะไรทำเลยนะครับ ก็เข้าไปดูในบ้านของผมกันก่อนเลยดีกว่า ก็ซื้อในราคาที่ถูกนะครับ บ้านหลังนี้ไม่แพงเท่าไหร่ อืม เอาละ มาดูว่าผมจะเล่นอะไรกันก่อนอื่นมาดูพลังงานก่อนเลยดีกว่า อ่า ก็สำหรับภาคแรกนี้นี่ก็มันก็ยังไงอะ มันก็จะเล่นลำบากนะ ลำบากมากเลย ยังไงไม่รู้ผมไม่เคยเล่นภาคอื่นนะ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบเล่นภาคหนึ่ง ลองลองดูแล้วอะว่าภาคหนึ่งน่าจะมันที่สุดนะครับ ก็เลยมาเล่นภาคหนึ่ง ขอกอหน่อยแล้วกันนะ อ่ะต้องพักผ่อนครับ พลังงานมันจะหมดแล้ว ต้องพักผ่อน อ่ะ เดี๋ยวพักผ่อนเสร็จเนี่ย เดี๋ยวผมจะโทรหาเพื่อน มานะครับ มาคุยมาสนุก เพราะว่า ผมสมัครเป็นดาวรุ่งนะครับ งานในเกม อ่า ชีวิตใน The Sims ผมสมัคร เป็นดารานะครับ อ๋อ หิวหิว โอเค ไปหาอะไรกิน ก็การเป็นดารานี่ไม่ใช่เรื่องง่าย อ่า มันก็ไม่ยากอะนะฮะ เป็นดารา แล้วเป็นอาชีพที่อิสระด้วยนะครับ ก็จะไปกี่โมงก็ได้ จะเลิกกี่โมงก็ได้อะไรเงี้ยนะ แต่ถ้าเป็นอาชีพอื่นนี่มันลำบากนิดนึงนะครับ อย่างเช่นเรื่องแรกมานี่เลยผมเล่น เอ่อ ผมสมัครเป็นอาชีพ เกี่ยวกับพวกหาเสียงอ่ะ เออ ตอนแรกผมก็เป็นพนักงานธรรมดาปุ๊บ กลับสามโมงเย็นบ่ายสามนะครับ เสร็จสักพักก็เลื่อนขั้นเป็นพนักงานล็อบบี้ เสร็จก็สามโมงเหมือนเดิม สักพักทีนี้ ไปมาได้เป็นหัวหน้าฝ่ายหาเสียงครับ กลับหกโมงเลยทีนี้มันจะแบบไม่มีเวลาในการ ทำแบบกิจกรรมอย่างเช่น นอนดูทีวี เอ่อ ดูทีวีอาบน้ำกินข้าวเงี้ยครับ แล้วก็โทรหาเพื่อน เพราะว่าอะไรนั้น เพราะว่าการโทรหาเพื่อนเนี่ย มันจะเพิ่มสังคมตรงนี้ให้เรานะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีสังคมมันก็จะไม่มีแบบ แบบมันจะไม่มีกระจิตกระใจในการทำอะไรเลย เหมือนกับว่าเราอยู่ตัวคนเดียวอะไรเงี้ย มันก็เหมือนชีวิตคนนะครับ ผมก็เลยมา หาอาชีพที่มันแบบเหมาะๆหน่อย ตอนนี้ก็ต้องคงเป็นดารานะครับ เหมาะดี ไปตอนไหนก็ได้ มีเวลาทำอะไรเยอะแยะเลย นะฮะ ผมก็ขอก่อนนิดนึง ก็เดี๋ยวผมจะพาไป สตูดิโอนะครับ สตูดิโอไปหาเพื่อนๆนะฮะ หาเพื่อนๆคุย กินข้าวเสร็จก่อน ข้าวเสร็จ ไปอาบน้ำใช้ แล้วก็ขอก่อนนะครับ เพราะว่า มันนาน โอเค ตรงนี้ขอก่อนแล้วกัน โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราโทรเรียกรถ รถส่วนตัวนะฮะ รถส่วนตัวเราจะไปสตูดิโอทาวน์ รถส่วนตัวของเรา อ่าก็ตอนนี้ก็ทุกท่านก็อ่ะดูไปเลยแล้วค่อยมาเล่าเดี๋ยว เออคุณต้องขึ้นรถไปสตูดิโอนี้คือรถส่วนตัวของเรานะครับรถประจำตำแหน่งเราตอนนี้ อ่าว่าเรามี สองจุดห้า การที่จะเลื่อนขั้นรถเอ่อการที่จะเลื่อนขั้น งานเนี่ยอาชีพได้นั้นต้องมีเพื่อนด้วยนะครับ เพื่อนก็จะดูตรงนี้นะผมมีสามคนแล้วผมขาดอีกคนหนึ่งก็จะเลื่อนเป็นดาวสามดวงนะครับ อืม ผมก็เลยต้องพยายามหาเพื่อนนะแต่ภาคนี้จะเล่นแบบ มันหลายอย่างนะฮะมันจะมีทั้งเวทมนต์มีทั้งอะไรเงี้ยมันจะแบบแบ่งเวลามันต้องแบ่งเวลาให้ถูกนะครับ อืม โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ นี่เรามาคุยกับเพื่อนก่อนเนี่ย นี่ก็เป็นเพื่อนเรานะครับเลสเจ้าเลสครับคนไหนวะคนนี้คนนี้ คนนี้วะ ใช่วะ เออเลสซัมบอดี้ ก็เป็นดาราเหมือนกับเรานะครับ โอ้จูบจูบแบบดารานะครับ อ๋อเกิดอะไรขึ้น เต้นรำกันสักหน่อยนึง อืมพูดคุยเรื่องที่น่าสนใจนะครับพูดเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจเออมาเต้นรำกับผมไหมครับได้ค่ะ แดแดแดมแดมแดมแดโหเต้นกันอะจิ๊บอะจิ๊บไม่มีเพลงมึงก็เต้นได้นะโอ้โห ยอดคนจริงอ้าว อ๋
Punta banana habe.
อ
E me me yao me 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 la la ho hey.
คุณห้าม เต้นรำอะไรมานี่คุณจะเสียภาพพจน์นะครับคุณจะเสียภาพพจน์ในการนี้ไปเลย
Rad Fanut
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Sto.
ก็ไม่รู้นะครับ โอเคมาจักรจี้เขาก่อนนะครับจัก รจี้เลย
Hey hey ho bo bobby t me me uh but some the wrong Dave body.
ไม่ได้นะ ครับ อื มถาม คุณสบายดีไหมอ่าต้องแบบว่า
Tostado ino air.
อืม
Oh, fana twarasta ikubada.
สร้างบรรยากาศถ่ายรูป เอ่อสร้างโอกาสถ่ายรูปนะครับ
Mm-hmm.
ก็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 นะขอก่อนอะไรกันนะ
Onama oh napa da la
Mm,
ผมไม่ชอบกินแฮมเบอร์เกอร์กับ
mara ravati.
น้ำแล้ว
Ishi flat.
เฮ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ
Pep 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 pep.
อะไรอะไรอะไร
Boom
เออคุณดูตรงนั้นสิ
top.
mm, Lupin.
อะไรวะ
In a blardness.
เรียบร้อยนะฮะ โอ้โหเรียบร้อย ไปเลยหนีเลยนี่ก็คือจะเป็นแฟนเพลงเรานะครับ อย่าไปไล่เขาเลยปล่อยเขาไปอ๋อเราก็จะมาหาคนที่มันจะสามารถแบบมาเป็นเพื่อนกับเราได้คนต่อไป อะไรกัน อืม อยู่ไหนเนี่ยสำหรับภาคนี้มันก็ไม่มีมิติอะไรมากนะมันก็ภาคหนึ่งอะภาคแรกอะนะครับ เออ เราคุยกับใครดี นี่เป็นดารานะดาราดังนะครับเราต้องไปขอลายเซ็นหน่อย เพื่อแบบ ขอลายเซ็นหน่อยครับเออผมผมชื่นชอบคุณมานานแล้วอะไรอย่างงี้ อ่าไปคุยกับคนนี้เดี๋ยวทักทายนะเราต้องหาเพื่อนอีกคนนึง สวัสดีครับนะ ชมเชยไม่ได้ไม่ได้ส่วนมากเนี่ยมันไม่ชอบให้เราชมเชยนะฮะ ส่วนมากที่ผมอ่า หญิงซะละไอ้นี่ไอ้นี่หญิงไอ้นี่หญิงไม่คุยไม่คุย อืม เออคุยกันนี่ดีกว่าทักทายนะครับในการจับมือ อืม มันเดินช้าช้าวะ อยู่ไหนวะเนี่ย โอเคครับอ่าสวัสดีครับ อ่าไปไหนล่ะ ยิงอีก จับมือครับจับมือ ไปไหน อ่ะ ถามครับ เอ่อ
Ratu
พูดคุยอ่า
aim kelen
เกี่ยวกับธุรกิจ
Garn ele punenau
ก็ความสัมพันธ์ยังน้อยนิดนะครับ ก็เลย
unau.
ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่านี้
Lumba lamau.
พูดคุยเรื่องธุรกิจนะครับ
He to
อย่าพูดคุยถึงเรื่องตัวเองนะ
ekalo mombanau.
ถ้าพูดคุยถึงเรื่องตัวเองเมื่อไหร่นี่แหละ ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนนี่จะลดทันทีเลย
Garn ele punenau
ก็เหมือนกับว่าการที่เราพูดคุยเรื่องตัวเองนี่ก็เหมือนกับการซุบซิบว่าตัวเองดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
rai etia unau. Qui qui. Ha ha.
จะทำให้เพื่อนนั้นไม่ชอบนะ
Nalawao.
อืม
Yelabutar.
สงสัยต้องไปซื้อ
Elis Elis Angkang.
เอ่อส่วนผสมในการ
Wait.
ทำเวทมนต์กระชับความสัมพันธ์นะครับ
Pa hmm ya alako akale. What?
เนี่ยมันต้องใช้จริงๆ เพราะว่าไอ้นี่มันไม่ไม่ยอมเป็นเพื่อนกับเราแน่ๆฮะ
Tumnagao? Hey. Evie, Evie Anar.
ดารานะครับ
Anar.
อัลวินลาวี เป็นดาราดังตอนนี้ อ๋อ นี่คือ
Garn ele punenau, rai etia unau.
เออไปทักทายก่อนดีกว่า นี่ก็เป็นดาราที่ดังเหมือนกัน แต่เราแต่เป็นเพื่อนกับเรานะครับ ไปไหนวะน่ะ อ๋อมีแฟนเพลงมา มีแฟน มีไอ้นี่มา อ่า แฟนเป็นดารา อะไรเขาเรียกว่าอะไร ชื่นชอบเรา เออ
Doblodadada?
อ๋อ สวัสดีครับ ก็เราสามารถคุยพูดคุยกับเขาได้นะครับ ไม่เหมือนดาราคนอื่นนะ เหมือนกับ ดาราคนอื่นนี่มันยิงนะฮะ
Garn ele punenau,
เออ คนไหนวะเนี่ย
rai etia unau.
เลดแอนดี้แอนน่าจะคน
Anam amblastamara.
คนไหนวะเนี่ย
Mara knock knock o o peep.
คุยกับเขาไปก่อน คุยคุยคุย อ้าว พูดคุยด้วยแล้วติดลบทันทีเลยนะครับ
Yelabutar.
ตอนนี้ห้ามพูดคุยเรื่องธุรกิจทันที
Stum.
ไม่งั้นติดลบ โอ้โห นะ แต่ละคน โอเค งั้นก่อนอื่นนะ ถ้าเราอยากให้มันสะดวกง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เราต้องไป เมืองเวทมนต์นะครับ ไปซื้อส่วนผสมในการทำ ในการทำคาถา คาถาอะไรวะ คาถากระชับความสัมพันธ์นะครับ กระชับความสัมพันธ์ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งคุยบ่นโมโมโอเค อืม อ้าว แล้วกูอยู่ไหนเนี่ย ไม่ขึ้นรถสักที รถติดไง เฮ้ย ขวางทางไหม เอ้า มันต้องไล่นะฮะ อย่างเงี้ย เฮ้ย เอ้า อ๋อ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ไหนละ โอ้ไม่ นอสปอตัวเดนได้เขียนเปิดโปงชีวิตวัยเยาว์ของคุณอย่างเลอะเทอะถึงกึ๋นโชคดีที่เอเย่นของคุณไปถึงโรงพิมพ์ก่อนที่มันจะทันพิมพ์แล้วซื้อคอลัมน์นั้นไป โอ้กูติดนี่ โอ้โห ตายตาย ไม่ไหว ต้องต้องต้องนอนก่อนนะฮะ ทำใจ นอนทำใจ เงินก็ไม่มี เฮ้ย แย่จริงๆ หมดละตังบ้านก็ไม่สวยเลย ไม่มีอะไรดีสักอย่าง เฮ้ยเหนื่อยใจ เอเย่นของเรานี่ก็คือเป็นประมาณว่าเป็นพี่เลี้ยงของเรานะพาที่จะทำให้เราแบบ มีอะไรก็จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้เรานะ ไม่งั้นเราโดนเขาแกล้งยับเยินแน่ๆโอเคก็กินข้าวก่อน เอ่อสกังนะครับแหมชอบมาสร้างบ้านที่ชอบมาสร้างที่บ้านเราจริงเลยเนี่ย โอ้โหแมลงสาบบ้านสะอาดมาก โอ้โห ดูการ์ตูนเนี่ย โอ้โหชอบมันมัน พิธีด้วย อืมก่อนอื่นต้องนอนหลับสักหน่อย พักผ่อนนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะไป ไปทำงานนะครับ อืม โอเค ไป โดดลงหลุมไปเลยครับก็เดี๋ยวจะโดดลงหลุมเพื่อไปที่เมืองเมจิกทาวน์เพราะจะไปทำงานเอ่อไปแสดงมายากลด้วยนะครับจะได้ตังค์ไปซื้อของ การที่เราจะเอ่อการที่เราจะแสดงมายากลได้นั้นเราต้องมีตันกะนะครับตันกะตันกะนี่ทำยังไงก็เล่นหมากรุกพวกนี้นะ โอเค อืม เอ้ยบินโอ้โหเรียบร้อย เดี๋ยวเราต้องกลับมาจ่ายค่าไฟ เออเราจะไปซื้อผงพิกซี่ผงพิกซี่น่าจะอยู่ อยู่นี่เออ ครับก็ส่วนผสมที่เราจะใช้ทำกระชับกระชับมิตรความสัมพันธ์นะเราต้องมีผงพิกซี่นะครับ อ่ะ เออมาซื้อผงพิกซี่ที่คนนี้เลย ผงพิกซี่ผงพิกซี่ อ่ะซื้อไปสองอันเลยครับ แพงนะเป็นของที่ราคาแพง โอเคกลับบ้าน เพื่อที่จะไปผสมของ อืม เออไปดูกระถาก่อนว่ะ เอากระถาอยู่ในบ้าน อืมกระชับความสัมพันธ์เราต้องใช้น้ำผึ้งด้วยเออน้ำผึ้งเออมีน้ำผึ้งสองอันพอดี ปั่นน้ำผึ้งหน่อยดีกว่าเก็บน้ำผึ้งก่อน อืมเก็บน้ำผึ้งเก็บน้ำผึ้ง ก็สำหรับการเก็บน้ำผึ้งนี้เราต้องเก็บประมาณสองรอบนะครับ เก็บสองรอบถึงจะได้น้ำผึ้งมาอันหนึ่งแล้วก็เนยนี่ ขี้ผึ้งนี่จะได้ทีเดียวเลยนะฮะรอบอันละอันเลย เก็บไปเก็บไป เราต้องการอีกอันหนึ่งนะน้ำผึ้ง โอเคเก็บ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  จิ๊บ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 โอ้แม่ง ดึงรังผึ้งมาเลยเว้ย โอเคเก็บน้ำผึ้งจิ๊บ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 
Blockum. Zip zip.
ร้อยครับ รู้แล้วว่าง่วงอ่ะ ขอผสมของได้ไหม กระชับความสัมพันธ์ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เยี่ยม อ่ะ ก่อนอื่นเรานอนก่อน เราจะนอน เราจะสลบซะก่อน
No.
ก็เดี๋ยวเรานอนเสร็จเดี๋ยวเราจะไปบุกสตูดิโอทาวน์นะครับ เราจะไปหาเพื่อน อ่า อืม ก็ได้ ตื่นมาก็อาบน้ำ เข้าห้องน้ำ แล้วค่อยกินข้าว โอ้ย เออ แบบง่าย แล้วก็ดูทีวีนิดนึง ขอขอกอนะครับ เพราะว่ามันจะนาน อืม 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 อร่อยจริงๆเลย ก็มากินอาหาร เราไปดูทีวี ดูทีวีเสร็จก่อน อ่า โอเค แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็นอนหน่อยนึง เก็บพลังงานไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปสตูดิโอนะครับ โอเค ตื่นมาอาบน้ำซะหน่อย อาบน้ำเสร็จแล้วเราก็ไปลุยสตูดิโอทาวน์ได้เลย ก็สำหรับดาราหน้าใหม่จะไม่สามารถ อ่า จะไปสตูดิโอทาวน์ได้วันละครั้งเท่านั้นนะครับ โอเคครับ อ่ะ จะมารับเรา โอเคก็กอ อ่า รถมารับแล้ว ไปเลย อืม เอาละ เราจะได้เพื่อนคนที่สี่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้เลื่อนขั้นเป็นสามดาว เออ เราจะเสกใส่นี่ก็ได้ ลงมา อ้าว คุยไม่ได้เหรอ ยิงอีก แม่งไม่คุยก็ได้ เออ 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 ไม่เอา เอาคนที่แบบคุยไปแล้วดีกว่า เออ อยู่ไหนวะ เลส ทักทายหน่อย ตอนนี้ยังไม่มีใครมา เฮ้ย โอ้โห ไอ้นี่ก็จะ นี่ก็เป็นดาราประมาณเรานะ ความดังก็ประมาณเท่าเรา เพราะว่าดูจากรถแล้ว อืม เรื่องตลกหน่อยดิ เขาจะชอบไหม อ่า เขาชอบเรื่องตลกนะครับ พูด พูดคุย พูดคุยเรื่องที่น่าสนใจ แล้วก็พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจ อ่า แล้วต่อจากเสกคาถากระชับความสัมพันธ์ทันที โอ้ยเชื่อต้องเร็วหน่อยฮะ เรียบร้อย ฮะ เพิ่มมาหน่อยเดียว จะกระจี้เขาหน่อยดีกว่า อืม เราต้องบอก ก็คือ มันจะเพิ่มไวขึ้นอะไรอย่างนี้ พูดคุยนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ เราก็ได้ครอบครัวใหม่มาอีกครอบครัว เราก็ได้มาแล้ว พูดคุยเรื่องที่น่าสนใจหน่อย เฮ้ย ไปไหนล่ะ เดี๋ยวเราก็ไปแสดงอ่ะ พอแสดงเสร็จเลือก เราก็จะเลื่อนขั้น เอ่อ สร้างความสนุกสนานหน่อยแล้วกัน อืม อืม กอดแบบมิตรภาพนะครับ เพื่อที่ให้มันขึ้นเยอะๆหน่อย แล้วการที่เรามีเพื่อนแล้วเนี่ย ก็ต้องคอยโทรหาเขาเรียกมาบ้านบ่อยๆนะครับ เรียกมาคุยหรือว่าไปคุยกับเขาบ่อยๆ ไม่งั้น จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นลดลงได้นะครับ อ่า คุณสบายดีไหม เอ่อ อืม สนใจอะไรบ้าง อ่า เสร็จแล้วเราก็ค่อย สร้างโอกาสถ่ายรูปนะครับ เรียบร้อย ยินดีด้วยเนื่องจากความสำเร็จล่าสุดของสตูดิโอเราได้อัปเกรดตำแหน่งคุณในรายการดาราคุณได้ระดับดาราแล้ว อ่า เราก็ได้เป็นดาราแล้ว โฮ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  ผู้สร้างกระแสนะตอนนี้ วู้ฮู้ อ่า ท่านผู้ชมก็ได้มาดูตอนที่ผมได้เป็นผู้สร้างกระแส เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมจะได้มาเป็นผู้สร้างกระแสนี้ผมก็โดนหลายอย่างเลยนะครับ แม่งโคตรดูถูกเลยไอ้พวกเอเย่นเนี่ยนะ ครับ ต่อไปก่อนอื่นที่เราจะเลื่อนขั้นต่อไปเนี่ยเราต้องมีพวกร่างกายเนี่ยระดับรถเราหรูละหรูขึ้นมาหน่อยนึงแล้วนะครับ ครับ ก่อนที่เราจะไป เลื่อนระดับขึ้นอีกเนี่ยเราต้องมีร่างกายที่แข็งแรงนะครับ เพิ่มร่างกายขีดนึง ร่างกายนั้นก็ต้องไปฟิตเนสนะครับ แล้วก็วาดรูปนะ แล้วก็มีเพื่อนอีกเจ็ดคน ขาดอีกสามคนตอนนี้ก็เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันใหม่ว่าผมจะไปทำอะไรนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน